เกียรติเพชรจับมือเสียแขกพีเคระเบิดศึกใหญ่วันอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้ศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคที่สนามมวยเวทีลุมพินีอองรีขยี้รักเต็มร้อยจตุคามบทปีใหม่บัลลังก์เงินชาแคนเพชรรุ่งเมสซี่ดวลเข่าปืนกลเพชรอพิมลศรีดับซ่าประกายเพชรยอดพนมรุ้งบูมงคลชัยก้องศักดิ์อัดชูเจริญยอดวิชาเดิมพัน1 ล้านแสนสถานคุ้มค่าทุกคู่ดูศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวนะคะ
มวยจริงสปริงนิวครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ อยู่กับพี่ตี๋สุวรรณและดิฉันเอมม่า สุลัยมานเหมือนเช่นเคยนะคะ 10 โมงเช้าเราเจอกันทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะหลังข่าว
ครับเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ต้นชั่วโมงด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่ก็เป็นรายการของศึกเกียรติเพชรแขกพีเคเป็นไงบ้างคะ
ครับ เป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งเป็นการส่งท้ายของเดือนนะครับ
ค่ะ
เป็นการรายการใหญ่ของศึกเกียรติเพชรศึกนี้ครับเทหมดหน้าตักเลยครับ
ค่ะ
เกสู้ถ้าเป็นไพเกเกเต็มหน้าตักเลยนะครับ
<laughs> เอาดาวเด่นดาวดังทั้ง
ครับคู่แรกแม้กระทั่งอองลีต่อยคู่แรกครับแชมเปี้ยนอองลีรักเต็มร้อยคู่แรกเปิดหัวมาครับแล้วก็มีจตุคามปีใหม่นี่ก็ชุดพิมพ์นิยมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีบัลลังก์เงินปอบีรพัฒน์ครับกับเพชรลุ่งอีกคู่นี้ครับถือว่าได้เสียนะครับ
ค่ะ
ปืนกลเมสซี่อย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดรูปร่างสูงยาว
โอ้โห คือทุกคู่อยากดูหมดเลยอ่ะ
ครับแม้คู่ปิดท้ายคู่เอกคู่คำคู่รองยังไม่พูดนะครับเอาปิดท้ายครับเสือพลันชัยกับเก่งกล้าสอรุ่งวิสัยก็นี่คือปิดท้ายนะครับคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วพลิก32ตลบนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เล่นกันไม่ถูกวันนั้นนะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่อีกแรงเพชรอภิมลศรีกับประกายเพชรที่สุดวันนี้ข่าวมวยสยามรายวันออกสุดร้อนเพชรถาเดิมพันประกายเพชรสน่ไหม
ค่ะ นี โอ้โห
เป็นสีสันติดตามด้วยก้องศักดิ์
หลังจากที่เพชรนี่นะคะฟอร์มเริ่มจะสดแล้วก็กลับมาแจ้งเกิดนี่ท้าเขาเลยเหรอโอ้โหมั่นใจจริงๆค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังมีก้องศักดิ์ชูเจริญนะ มวยดาวรุ่งถามวันนี้
รุ่นพี่นิดนึง
ชูเจริญจะขึ้นชั้นได้ไหม
ค่ะ
ชั้นไม่วางของหรือยังไง
<laughs> จะผ่านซ้ายทางด่วนของก้องศักดิ์
ครับ ก้องศักดิ์จะให้คำตอบชูเจริญครับแล้วก็จะมียอดวิชาพอบุญสิทธิ์เดิมพัน1
นะคะ
ล้านบาทเลยนะครับ
ค่ะ
กับเข้ม12พี่น้องเมื่อกี้เข้มถึงโทรศัพท์หาผมสดๆเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนถามว่าเสียแขกพร้อมไหม
นี่เดี๋ยวกับลูกน้องเขาเลยเนาะ
ครับก็ยังมีคู่อีกคู่นะเกี้ยวพนันชัยครับกับมังกรทองตอหมอสีลูกของเสียตู่นะครับตู่ตอหมอสีบงนี้พร้อมสู้หน้าเสือใหญ่ทั้งคู่
อย่าลืมแล้วกันนะคะไปดูค่ะวันอังคารที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะต้องไปตั้งแต่หัววันเลยมิฉะนั้นแล้วรถจะติดมากนะคะแล้วก็
ครับ แน่น ครับแน่นแน่นทั้งรายการ
อย่าลืมจองตั๋วก่อนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ค่ะเรามีคู่มวยของช่อง 11 นะคะนั่นก็คือศึกมวยดีวิถีไทยนะคะภายใต้การดูแลชุดใหม่ค่ะของสจ.วิชิตอ่องละอหรือที่รู้จักกันว่าสจ.วิชิต8ริ้วนั่นเองนะคะเป็นผู้ที่เข้ามาประกบแล้วก็จัดคู่มวยประเดิมนัดแรกวันนี้ถ่ายทอดสดช่วงเวลา
ครับ
15 นาฬิกานะคะคู่แรกค่ะร้อยเชิง
ครับ
จ้อยนาทวีเจอกับจูล่งเอกบางไทรเป็นไงบ้างคะ
คู่นี้เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเหรอ
นะครับมาเป็นน้องบีเล็กกับราชสีเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าน้องบีเล็กมา 132.9 ลด 0.9 ส่วนราชสีโรงเรียนกีฬาโคราชครับ 132.3 ลด 0.3 มวยคู่นี้เคยชกกันมาครับน้องบีเคยพลิกชนะราชสีโรงเรียนกีฬาโคราชครั้งสุดท้ายนะครับมวยคู่นี้ต่อยกันสนุกมากครับราชสีเป็นมวยหมัดเตะขาต่อยหมัดรุนแรงอาวุธรุนแรงครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องบีมวยเข่าเหลี่ยมจัดนะครับ
เป็นไงคะ
มวยคู่นี้ครับผมชอบไปที่น้องบีเล็กครับจะย้ำชัย
โอ้โห
ราชสีเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชอีกครั้ง
เหมือนกันเลยนะคะก็น้องบีก็ต่อยกลางวันบ่อยอยู่นะคะก็เชื่อมั่นว่าวันนี้คงไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังค่ะมาคู่ที่2ยังเปลี่ยนไหมให้เป็นยอดสยามกับพิชิตชัยหรือเปล่าคะหรือยังไม่ใช่คะ
ใช่ครับ ครับ คู่ที่สองเป็นขุมทรัพย์ครับ
ค่ะ
ขุมทรัพย์กับสายันน้อยต่อหลักสองครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคู่นี้
มวยคู่นี้ครับขุมทรัพย์มาชั่ง 127.7 ครับส่วนสายันน้อยมา 127.8 มวยคู่นี้ครับไม่เคยชกกันมาจากที่ไหนเลยนะครับ ผมชอบไปที่
<laughs> มาเจอกันครั้งแรกมาปะกันครั้งแรกเลย
ครับ ผมชอบไปที่ขุนทรัพย์ครับจะชนะสายันน้อยต่อหลักสองครับ
ทำไมคะรูปร่างใหญ่กว่าเหรอคะ
ถามว่าอาวุธรุนแรงจังหวะฝีมืออยู่ที่สายันน้อยนะครับขุมทรัพย์เนี่ยเป็นมวยจังหวะเหมือนกันแต่อาวุธรุนแรงเตะขาต่อยหมัดมีเข่าอาวุธหลากหลายกว่าหัวจิตหัวใจเสียดสีไปท้ายๆน่าจะเสร็จขุมทรัพย์ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะมาดูคู่ที่3นะคะคู่เอกทางรายการของเราค่ะยังคงเป็นพิชิตชัยเจอกับใครคะ
พิชิตชัยกับฟ้าสีทองเหมือนเดิมครับยังอยู่คู่นี้ยังอยู่ครับ
ค่ะ ยังอยู่นะคะเป็นไงคะพิชิตชัยนี่หลังมานี่นะคะก็ฟอร์มสดตลอดชนะน็อกมาตลอด3ไฟต์ติดเลย
ครับ
นะคะ
พิชิตชัยโรงเรียนพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อเช้ามาชั่ง
ค่ะ
116.7 ส่วนฟ้าสีทองนะครับสจเปียกอุทัยครับมาชั่ง 117.9 ลดไป 0.9 พิชิตชัยครั้งสุดท้ายชนะน็อกกุมารดอยสจิตภักดีที่สนามมวยราชดำเนิน
อ่า ค่ะ
ส่วนฟ้าสีทองครับชนะน็อกยก3เพชรยินีอัครมีที่สนามมวยลุมพินีแล้วก็ชนะขวานเพชรสสุวรรณภักดี
อืม
มวยคู่นี้พูดถึงอาวุธนะครับใกล้เคียงกันมากแต่พิชิตชัย น่าเสียดีครับสองแสกพีเค
ใช่ใช่ใช่
ส่วนสจเปียกอุทัยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นคนที่เข้ามาบูมวงการมวยรุ่นใหม่ใจถึงน่าเสือดี
อ่า อ่ะ เรียกว่าโอ้โหสองคนนี้น่าเสือพอๆกันนะคะอยู่ที่ฝีมือของนักมวยแล้วล่ะค่ะ
ครับ คู่นี้นะครับ อาวุธเตะซ้ายต่อยซ้ายอยู่ที่พิชิตชัยหล่นไม่หล่นอยู่ที่ฟ้าสีทองใช้คำตอบสามยกไม่หล่นขยับขยายได้นะครับข้ามไปอยู่ฟ้าสีทองได้
อืม อ่า นี่
ต้นอาจจะชอบฟ้าสีทองนั่งดูไปก่อนนะครับหลุด3ยกไปถ้าชอบฟ้าสีทองค่อยเข้าแต่วันนี้ผมชอบเสียแขกครับชอบพีเคครับผมชอบไปที่พิชิตชัยโรงเรียนกีฬาโคราชจะชนะฟ้าสีทองสจเปียกอุทัย
ค่ะ อ่า ยังสดอยู่นะคะยังมั่นใจอยู่ชอบตามพี่ตีเลยละกันค่ะมาดูคู่สุดท้ายค่ะ
ครับ คู่สุดท้ายเมธีเล็กนะครับ
ค่ะ
ต่อหลักสองนะครับพบกับสอนทองกอกลมเกลียวคู่นี้ครับเป็นมวยเด็กๆนะครับเมื่อเช้าเมธีเล็กมาชั่ง
ค่ะ ค่ะ
92.8 สอนทองมา 92.4 มวยคู่นี้ออกน้ำหนัก 102 ขา 102 นะครับครั้งสุดท้ายเมธีเล็กชนะคะแนนเด่นฟ้าอสมโพธส่วนสอนทองกกลมเกี่ยวกับแพ้คะแนนป้อมเพชรสจเล็กหนึ่งนนท์นะครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์คู่นี้ผมชอบไปที่เมธีเล็กครับจะชนะสอนทองกกลมเกี่ยวครับ
ค่ะนะคะนี่ก็นะคะเป็น มวยของศึกมวยดีวิถีไทยนะคะในทัศนะของพี่ตีพี่ตีถ้าสเต็ปวิถีไทยวันนี้3ตัวใครบ้างคะ
ครับ ไปที่น้องบีเล็กพิชิตชัยแล้วก็ขุมทรัพย์3ตัวครับ
ค่ะส่วนที่เด็ดเดี๋ยวจะมาดูหลังจากมวยจรัสแสงนะคะช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ครับผม
ในช่วงมวยจรัสแสงในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาพบปะพูดคุยนะคะ กับดาวจรัสแสงวงการมวยที่เรียกว่ามวยค้างฟ้า ผลงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในการต่อยกับก้องเกียรติทอพาน09นั้น ไม่ทำให้แฟนมวยช่องเจ็ดนั้นผิดหวังเลยค่ะเพราะคนนั้นก็คือน้องเขียดมงคลชัย ควายทองยิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกือบจำนะคุณไม่ได้ควายทอง
ครับผม
นะคะ กลับมาโหร่างกายฟิตเปรี้ยเหมือนเดิมเลยนะคะกับไฟต์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปกับก้องเกียรติเป็นไงบ้างไฟต์นั้นเนี่ยกดดันไหม
ครับ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ไม่กดดันเลยครับ
ค่ะแล้วก็ฝากความประทับใจนะคะ
ครับไปสบาย
กู้ชื่อมงคลชัยกลับมากระหน่ำอีกครั้งนะคะ ในเวทีมวยช่องเจ็ดด้วย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ไฟต์นี้เนี่ยได้ข่าวว่าเตรียมตัวนานมากเลยเตรียมไว้กี่วันคะเนี่ย
3 อาทิตย์ครับ
โอ้โหนะคะโปรแกรมการซ้อมเนี่ยแตกต่างกับไฟต์ที่ต่อยกับก้องเกียรติอย่างไรบ้าง
ก็มีครับสอนแก้ทางมวยครับเทรนเนอร์แก้ทางมวยเป็นพิเศษเลยครับ
คือ ไปดูวิดีโอมวยคู่ต่อสู้เขาต่อยตรงไหนนะคะเขาจะมีจุดอ่อนตรงไหนเราก็แก้ทางเลยแล้วโปรแกรมตอนเช้าล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ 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 วิ่ง วิ่ง10 กิโลแล้วก็กระโดดเชือกคือเป้าปั้มแล้วก็ทวนเชิงครับแก้ทางมวยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนเย็นนะคะ
ตอนเย็นก็เหมือนกันครับ
นะคะเรียกว่าอากาศร้อนเป็นปัญหาไหม
ก็เป็นนิดนึงครับ
ฝนตกเป็นปัญหาไหมไฟนี้
เป็นครับ
<laughs> เรื่องของน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับน้ำหนักไม่มีปัญหาครับ
ก็คือน้ำหนักเวทเราอยู่แล้วด้วยนะคะก็คือสบายๆเลยทีเดียวนะคะแล้วนอกจากแก้ทางมวยนะคะการเตรียมตัวเต็มที่นะคะเรื่องนี้โภชนาการเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ
การกินอาหารการกินเต็มที่ไหมคะสมบูรณ์ไหมคะ
ก็ดีครับสุดยอดเลยครับ บำรุงเต็มที่ครับไฟนี้
ค่ะแล้วคาดว่าไฟนี้เนี่ยน่าจะเอาชนะได้
ครับ
ด้วยอาวุธอะไรคะ
เข่า
เอาเข่าไปสู้เหนียวๆเลยเต็มๆเลย
ครับ เข่าไปสู้เข่าครับ
นี่นะคะแล้วหลังจากที่ผลงานของเราเนี่ยนะคะได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนมวยเนี่ยนะคะ ส่งผลด้านดีกับ เรายังไงบ้างคะ
ก็ดีครับให้เรามีแรงกำลังใจครับสู้ต่อไปครับ
ทุกไฟเลยนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะกลับมาผงาดในวงการมวยจอตู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
การต่อยกลางวันเนี่ยแตกต่างการต่อยกลางคืนไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่แตกต่างครับ
มีการต้องมาตื่นกลางวันอะไรซ้อมกลางวันนิดหน่อยบ้างปะหรือว่า
ไม่มีครับ
อ๋อก็คือซ้อมเย็นปกติแต่ว่าเน้น
ครับ
หนักๆเลย
เน้นหนักครับหนักทุกวันครับ
ค่ะแต่ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการต่อยกลางวันเวลาเปลี่ยนก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเห็นเตรียมตัวพร้อมขนาดนี้นะคะแฟนๆมวยทางบ้านนะคะคงจะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าฟิตซ้อมดีขนาดนี้นะคะกำลังใจเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ขอผ่านรายการเลยค่ะ
สวัสดีครับขอให้แฟนๆมวยครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำวันนั้นให้ดีที่สุดครับเท่าที่ผมจะทำได้เลยครับ
นี่สู้เต็มที่ทุกไฟแน่นอนนะคะแล้วก็การฟิตซ้อมนะคะการแก้ทางมวยของที่นี่นะคะใครเป็นคนทวนเชิงให้คะ
ครับผม พี่เฉียบอาจารย์ทูลแล้วก็พี่จุ๊บครับ
และตัวปล้ำอ่ะ
ตัวปั๊มก็เป็นเกมศักดิ์สิทธิศักดิ์เหมือนเดิมครับ
ก็คือใช้2ตัวนี้บริการนี่
ครับ
มั่นใจแน่นอนเลยนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยนะคะที่เวทีมวยไทยเจ็ดสีนะคะรับรองค่ะว่าไฟนี้ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังเหมือนหนังม้วนเดิมแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณน้องเกียรติมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผล
นั่นแหละค่ะบักเขียดค่ะบักเขียดมงคลชัยเป็นทหารด้วย
ครับเขีย
นะคะแล้วก็ทีมชาติด้วย
ดเขาเรียกเขียดเชียงขวัญนะ
เขียดร้อยเอ็ดนะวันนี้นี่นะคะก็เรียกว่าเสือคิมจะกินเขียดได้หรือไม่นะคะเขียด
ครับเสือจะกินเขียดได้ไหมหรือเขียดจะขึ้นหลังเสือนี่
<laughs> นี
่
มันแน่นอนนะคะแล้วคู่นี้มีการชิงแชมป์ด้วย
ครับ
นะคะก็คาดว่าอยากจะให้เป็นกำลังใจให้น้องเขียดของเราเนี่ยนะคะได้นำเข็มขัดได้มาประดับบารมีอีกสักเส้นหนึ่งนะคะหลังจากที่ได้มาหลายเส้นก่อนหน้านี้
ครับ ก็ความหวังของเดียเกียรติเพชรก็อยู่ที่เขียดนี่แหละครับ
นะคะ <laughs> นะคะว่าจะทำให้ลูกพี่ได้เงินหรือเสียเงิน
ใช่ครับวันนี้ความหวังอยู่ที่เขียดตัวเดียวครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโดนแล้วครับ
<laughs> โดนใครเมื่อวาน
เมื่อวานลูกพี่ผมโดนสีเมืองใหม่ไปแล้วครับ
อ๋อนะคะ
วันนี้เขียดฝากความมาที่เขียดนะครับ
แหมอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ลุงศักดิ์ไปแล้วไม่เป็นไรหรอกถั่วๆกันไปนะคะมาดูวันนี้ดีกว่านะคะในเรื่องของฟอร์มหลังแล้วก็ทางด้านคู่ชกนะคะของทางด้านศึกมวยไทย7สีนะคะคู่แรกเลยค่ะมังกรแพทย์อสบายแท้นะคะ130
ครับ
ปอนด์ค่ะวันนี้มาเจอกับดีเซลเล็กชอคอยูฮะอิโซสุนะคะซึ่งก็ ฟิตซ้อมอยู่ที่
คุณฉลาดทองดีครับชอ
ใช่ไหมคะหรือว่าจะที่ใต้คะเนี่ย
ไม่ครับซ้อมอยู่ที่ชอของอีซูซุที่แถวแถวไอ้
แถวๆนู่นนะคะทางไปสนามบินอ่ะ
ครับแถวแถว
นะคะ ร่มเกล้า
ลมเกล้านะครับมวยคู่นี้ว่าที่ดูเดือดแห่งปีแล้วก็ว่าที่ดูเดือดแห่งเดือนแล้วว่าที่ดูเดือดแห่งสัปดาห์นะครับ
ค่ะ โอ้ แม้จะตัวเล็กกระจิตริดก็ดุเดือดใช่ไหมเนี่ย 130 ปอนด์
ครับคู่นี้ครับ จะคว้ารางวัลดุเดือดประจำเดือนของสนามมวยลุมพินีอยู่แล้ว
อย่างแน่นอนนะคะ
แต่ทางคณะกรรมการเขาบอกว่าชื่อไม่ค่อยมีชื่อไม่ค่อยดีโด่งดังเหมือนคนอื่นเขาเลยตัดสิทธิ์ไม่ให้แต่ไม่ได้เสียใจครับป๋าชุนเกียรติเพชรเอามาจัดให้ดูเลยว่ามันดูเดือดจริงหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
ให้ประชาชนพี่น้องมวยไทยเจ็ดสีตัดสินเลยว่าคู่นี้ดุเดือดจริงไหมขานสายตากับคณะกรรมการลุมพินีหรือเปล่านะครับมังก่รยุทธปล่อยมังกรแพทย์อสบายแท้ครับมาชั่งเมื่อเช้า
นี ค่ะ
131.4 ลด 0.4 นะครับแล้วก็ดีเซลเล็กชอโคยฮะอีซูซุมาชั่ง 131.2 ลด 0.2 เดิมทีออกไว้หลาม 130 ป๋าชุนกลัวต่อยกันไม่สนุกกลัวไม่มีแรงมึงเอาไป131เลยลูกต่อยกันให้มันได้มีแรงนะครับคู่นี้ปรับน้ำหนักมาเป็น131นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ มาดูฟอร์มหลังกัน
ครั้งสุดท้ายครับมังกรแพทย์ก็ แพ้ตัวนี้แหละครับ
แหลมสิงห์ชนะแหลมสิงห์มานะคะ
แพ้ดีเซลเล็กก่อนแล้วก็มา
ดีเซลเล็กนี่แหละที่ลุมพินี
ชนะแหลมสิงห์
ค่ะ
พลิกล็อกที่
นนทบุรี
นนทบุรีแล้วก็ดีเซลเล็กครั้งสุดท้ายชนะน็อกยก3ครับลังกาวีทักสตูลแล้วก็มาชนะสอนทองสอยิ่งเจริญการช่าง
ชนะ ค่ะ
วันนั้นกลางยกเป็นรอง 15-1 21ยก 5พลิกชนะท้ายๆนะครับวันนั้นที่ผมนั่งดูที่จังหวัดขอนแก่นกับลูกพี่ผมคือเดียเกียรติเพชรนั่งดู
ค่ะ ค่ะ วันนั้นเราก็มัวแต่มองไปทางสอนทองเราลืมมองไปดีเซลเล็กนะ
ครับ
<laughs> เราก็เอาสอนทองจลัดแสงไปเราก็เลยพลาดนะคะ
ครับผมวันนี้ครับ ลูกทีต่อทีเหนียวต่อเหนียวมังกรแพทย์เนี่ยเป็นมวยอึดนะครับเดินชน5ยก
ออกอาวุธสู้ดีมาก
สู้ยันดีกาเหมือนจะไปจะไปพอถอยมาหายใจอีกที
ได้อีก
ชนไปอีกได้เข้าได้อีกครับ
เขาก็มีนะคะแกร่งก็แกร่ง
ครับอาวุธ หลากหลายครับ
ค่ะ
วันนี้สภาพร่างกายถ้าดีเซลเล็กต่อยได้แค่กับต่อยวัทองวันนั้นวันนี้ผมรู้ว่าเสร็จมังกรแพทย์แน่
โอ้โห
วันนี้ครับผมชอบไปที่มังกรแพทย์อสบายแท้ครับจะชนะดีเซลเล็กชอโคโยฮะอีซูซุ
พี่ตีมังกรแพทย์ซ้อมอยู่ที่ไหนคะ
ซ้อมที่ระยองครับ
อ๋อก็ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่นะคะเดินทางมาไม่ลำบากเท่าไหร่
ครับซ้อมอยู่ที่ระยองครับ
นะคะแต่วันนี้เขาบอกว่าให้มองไปที่มวยบู๊หัวใจ หัวใจใหญ่เล็กตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่นะคะ
ครับ
ดีเซลเล็กก่อนขอมองไปดีเซลเล็กขอสวนขอสวน
ครับ อยู่เนี่ยการทำมวยของคนรุ่นใหม่ครับของ เด่นปอเชิดเกียรตินะครับ
ของมังกรแพทย์เหรอคะ
ครับเป็นคนรุ่นใหม่เป็นลูกของเบิ้มภูดินนะครับทำมวยมีคุณภาพนี่น่าส่งเสริมเด็กคนนี้ทำมวยมีอนาคตครับ
นี่ ลองดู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 นะคะแต่วันนี้ขอใช้บริการเจ้าเก่านะคะเนื่องจากวันนั้นสอนทองนะก็เราเคยพลาดสอนทองไปแล้วเราก็เลยวกกลับมาดีเซลเล็กเหมือนเดิม
ครับผม ครับ ผมชอบที่มังกรแพทย์นะครับท่านผู้ชมครับผมชอบที่มังกรแพทย์ครับ
นะคะ ค่ะ มาดูคู่ที่2นะคะเผด็จศึกช.พัชรพลนะคะมาเจอกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยนะคะ
ครับคู่นี้ครับเผด็จศึกเมื่อเช้ามา118 เพชรชาติชัยก็มา118คู่นี้ก็สนุกอีกคู่ครับเผด็จศึกหรือว่าป่าซาไกเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือก้องไกลชวราชัยหรือก้องไกลลูกกองตันหรือก้องไกลเกียรติเจริญชัยลากลาย
โอ้ โอ้โอ้เอาไอ้เจ้าเงาะแล้วค่ะไอ้เจ้าเงาะนี่แหละ
ครับเอาจำเมาะดีกว่าที่สุดแล้วครับวันนี้ครับพบกับสถานเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับ
ค่ะ
เผด็จศึกครั้งสุดท้ายคะแนนเพชรสยามจิตเมืองช่อง7สีเพชรชาติชายก็แพ้ครับราชศักดิ์บุรีรัมย์มวยคู่นี้นะครับพูดถึงแล้วครับ
อืม อืม
ถอยหลังหกล้มทั้งคู่
ค่ะ
ครับเพชรชาติชายไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้ว3ยกเดินต่อยเดินเตะขาวันนี้ครับถ้าชอบเพชรเผด็จศึกอยู่เฉยๆก่อน3ยกนะครับแต่ถ้าเผด็จศึกอยู่ได้
ค่ะ
ยก 4-5 ขยับขยาย นะครับขยับขยาย
อ๋อเพราะว่ามวยบู๊นี่เราต้อง ยก2ยก3นี่เราต้องเผื่อไว้ก่อนนะคะ
คือเพชรชาติชายเนี่ยพูดก็พูดนะครับเป็นมวยที่ต่อยสนุกอาวุธรุนแรง
ค่ะ แต่กลัวหมดเหมือนกัน
แต่สมองมวยน้อยๆนะครับต้องกินปลาเยอะๆนะครับ
<laughs> อ๋อไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
แต่ ครับเผด็จศึกเป็นมวยหลากหลายตั้งรับดีเหนียวแน่นมีหมัดมีศอกเหมือนกันแต่หัวใจน้อยกว่าเพชรชาติชายต้นผมชอบที่เพชรชาติชายไลออนครับจะเผด็จศึกชวราชัยได้หรือเผด็จศึกชวชรพลครับ
อ๋อ นี่ แม่แต่วันนี้กระแสเจ้าเงาะมาแรงนะคะบอกว่าเงาะไม่เคยทำให้ใครผิดหวังโดยเฉพาะเวลาต่อยจอตู้
ตอนนี้ครับออกมาใหม่โลละ50ตอนนี้3
นะคะ
โล 100ครับเงาะครับ
<laughs> เงาะร้อยแล้ว โอเคยังไงเดี๋ยวขอซื้อเงาะให้ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอไปทางเงาะแต่พี่ตีไปทางเพชรชาติชายไปทางชาวไร่อ้อยก่อน
ครับทำอ้อยไปก่อนครับ
ไปทางอ้อยก่อนนะคะราคาดีกว่า
ครับตลาดหลักทรัพย์เปิดเผด็จศึก19ครับตอนเช้าครับ
นะคะ เมื่อเช้าเผด็จศึกนี่ซ้อมอยู่ที่ใครอะ
เผด็จศึกอยู่ที่สัตหีบทหารเรือมาแล้วครับเป็นทหารเรือสัตหีบครับหมวดลุ่มศักดิ์ครับ
อ๋อ แล้วก็เพชรชาติชายล่ะคะ
เพชรชาติชัยอยู่กับ คุณพ่อครับชาติชาวไร่อ้อยดูแลอยู่ครับ
จังหวัด
เป็นมวยที่จังหวัดชัยภูมิแต่ซ้อมที่กรุงเทพครับ
อ๋อเราก็คิดว่าเผื่อทางบ้านจะได้รู้เดินทางมายังไงได้รู้ที่มาที่ไปด้วย
ครับอยู่กับท่านซ้อมนี่ว่าซ้อมอยู่อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ
นะคะมาดูคู่ที่3ค่ะสถานฟ้าพุ่มพันม่วงนะคะมาเจอกับนิวังจันทร์ปกรณ์พรสุรินทร์นะคะกับพิกัด134 ปอนด์ค่ะ
เมื่อเช้าครับสถานฟ้า มา 134 นิววังจันทร์ปกรณ์พรสุรินทร์
ค่ะ
134.9 ลด 0.9 นะครับ
ค่ะ
สถานฟ้าครั้งสุดท้ายชนะคะแนนสนามทองชวัชรพลส่วนนิววังจันทร์ครั้งสุดท้ายแพ้พญามดป๋องไฟฟ้าแพ้พิษณุพรซูจีมามีเกีย แล้วก็
แพ้ 3ไปติด
ครับคือเป็นมวยแต่ก่อนน่ะเป็นมวยที่ผ่านมวยครับผ่านมวยดีแม้กระทั่ง
โสด
ขวัญข้าวครับยอดชนทองเพชรยินดีกระบี้ผ่านมวยกระดูกชื่อชั้นมาดีหมดครับ
ก็เคยผ่านมาแล้ว ค่ะ
สถานฟ้าอยู่ฝั่งเกียรติเพชรรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับซ้อมพุ่มพันม่วง
ค่ะ ค่ะ
เป็นมวยตั้งรับเหนียวแน่นแต่ก่อนสถานฟ้าสอบุญคลองครับ
ค่ะ
บอวิดคาร์ดิโอ เคยต่อยเมื่อรอบบุญเสือไว้ครั้งหนึ่งชุดหนึ่งแล้วครับก็หายไปแล้วกลับมาใหม่วันนี้ครับอยู่ในแผนสร้างของทีมงานเกียรติเพชรจะขึ้นมาปะทะรุ่นพี่ๆได้ไหม
ค่ะ
มีแม้กระทั่งหลายๆตัวที่รออยู่เสมาเพชรรออยู่ฉลามทองรออยู่
อ๋อค่ะ
วันนี้ครับถ้านิววังจันทร์สอบผ่านหรือสถานฟ้าสอบผ่านนะครับ สามารถขึ้นไปปะทะเบอร์
ได้ใหญ่ได้
B บวกครับชุด B บวกของเกียรติเพชรได้เลย
ค่ะ
แม้กระทั่งขึ้นไปยืนกับพวกกังปีพวกนี้ชุดใหญ่ได้เลยครับ
กลางปีเตรียมตัวเลยนะคะเจอน้องๆ2ตัวนี้อย่างแน่นอนเลย
ใช่ครับ มีโอกาสครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับเสมาเพชรฉลามทองกังปี
ค่ะ ได้หมดแล้วค่ะ
ศักดิ์สุริยานะครับพวกนี้รอได้เลยครับ
ค่ะ 8 2 8 แสนได้หมดนะคะรอดูเลย
ได้หมดครับหมุนมวยได้หมดอีกทีครับวันนี้ครับ ท่านสสประกรณ์พรสุรินทร์อัดฉีดนิววังจันทร์มาแล้วนะครับ
นี
มีอัดฉีดด้วย วันนี้ผมชอบไปที่นิววังจันทร์กระดูกกระเดี่ยวดีกว่าครับ
่ หายไปนานนะพี่ต
เป็นมวยเข่าเหนียวแน่น
ี ต่อยแต่ต่างจังหวัดนะสุรินทร์ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดสุรินทร์สลับไปสลับมานะกรุงเทพนี่
ครับกรุงเทพ ก็ต่างจังหวัดครับเพราะบ้านเขาอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อทางบ้านเขา
ครับ วันนี้ครับจะชนะครับสถานฟ้าพุ่มพันม่วงครับ
นะคะ แหมแต่ช่อง 7
ตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าเปิดเสมอ
แต่เอมม่ามองว่านะคะช่อง
พุ่มพันม่วงครับ
7 ยิ่งชอบมวยตัวใหญ่อะมวยตัวใหญ่มันได้เปรียบอะนะคะ
ครับ
ขอไปเขายาวๆนะคะสูงๆอย่างสะพานฟ้าก่อนแล้วกันนิดนึง
อ๋อ ปกติคุณเอมม่าชอบสเปคเตี้ยๆเล็กๆไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเราเปลี่ยนแนวแล้วนะคะ
อ๋อโอเคเปลี่ยนแนวสูงยาว
เปลี่ยนแนวแล้วนะคะ
โอเคครับ
มวยบู๊ดุดันอะไรอย่างนี้
ครับครับ
เราพูดถึงมวยนะคะไม่ใช่แบบว่าสเปคนะคะคนที่เราแอบคบอยู่ <laughs> ไปที่พี่ตียังไปวังจันทร์นะคะเพราะว่าเห็นแกอัดฉีดที่เขาอัดฉีดมาตอนเช้า
ครับ ครับประกรณ์พรท่านสสประกรณ์อาชีพดวงจันทร์มาแล้วครับมีอาชีพแน่นอนครับมวยคู่นี้สนุกแน่ครับสนุกแน่เข่าต่อเข่ารู้ว่าเหลี่ยมเข่าหรือใครจะดีกว่ากันนะครับสงครามเข่าแน่ครับมวยคู่นี้ครับ
นะคะ นะคะมาดูทางด้านนะคะคู่ที่ป้องกันแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์นะคะของสนามมวยช่อง 7 นะคะระหว่างเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วนะคะมาเจอกับมงคลชัยควายทองยิมค่ะ
เมื่อเช้าครับเสือคิมมาชั่ง 121 มงคลชัยมา
ค่ะ
122.6 ลด 1.6 คู่นี้ชกพิกัดนอกนะครับ
ค่ะ
121 ปอนด์นะครับแต่เป็นการชิงแชมป์
มองไม่ค่อยเห็นเสือคิมนะทำไมมืดๆมา
เสือคิมป้องกันแชมป์ 102 ปอนด์นะครับ
ค่ะ
มวยคู่นี้เคยต่อยกันมา1ครั้งนะครับที่สนามมวยลุมพินีเก่านะครับ
ค่ะ
มงคลชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ
วันนั้นพี่ตีเห็นไหมได้ดูไหม
ดูครับวันนั้นครับ 3 ยกเนี่ยมงคลชัยเป็นต่อตลอดมายก4เสือคิมเร่งมามีตื้นมาเฮเฮเฮพอมงคลชัยตั้งลำได้
เป็นไงคะ ชนะขาดหรือยังไง ค่ะ
ราคาก็จากไปครับถือว่าขาดท้ายๆครับวันนั้นแต่ก็สนุกนะครับแต่วันนี้ทางทีมงาน
อ๋อ ค่ะ คือสูสีเลยใช่ไหมคะหรือว่าแลดูมันเบียดเบียดอยู่ครั้ง
ครับ 4 ยกครึ่งสูสีครับ
ไม่
สูสีเบียดเพราะว่าเสือคิมเร่งแรงขึ้นมาพอเร่งมาสุดๆมงคลชัยตั้งลำอยู่แล้วรับอยู่ได้
ค่ะ
มงคลชัยเร่งกลับราคาก็จากก็คือถือว่าชนะนะครับชนะแบบสบายๆหน่อยแต่วันนี้ต่อยช่อง7
นะคะ ค่ะ
สีครับมงคลชัย เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมมีเข่าฉลาดเฉลียว
ไปฝึกทีมชาติมาด้วยนะคะติดทีมชาติมา
ครับเสือคิมนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดมาอยู่ที่เสือแขกพีเค
ค่ะ
นะครับวันนี้หน้าเสือดีก็เสือคิม
ค่ะ
เจ้าบ้านก็มงคลชัย
นะคะ
นะครับ
อ่ะ
ครั้งสุดท้ายครับเสือคิมชนะยก3อาวุธเกียรติเจริญชัยที่ระยองชนะ9แต้มลูกพระบาทวันนั้นชก121กลางคืนเสือคิมยังแกว่งไปแกว่งมาครับอันนี้กลางวันนั้นเหนื่อยแน่นะครับส่วนมงคลชัยชนะธนูศึกเล็กออกขวัญเมืองที่101ชนะทีคิโอยก4ดีไซน์ราชานนท์ที่สกลนครแล้วก็มาชนะก้องเกียรติทอพาน49ที่ช่อง7สี
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับมวยคู่นี้ครับ ตั้งว่าฝีมือนอกในชัยยาอยู่ที่มงคลชัย
ค่ะ
อยู่ที่หัวใจอย่างเดียวนะครับอาวุธมวยอะไรดีกว่าหมดทุกอย่าง
รูปร่างก็ใหญ่กว่านะคะแต่หน้าตานี่ไปวัดเอาเองว่าใครหล่อกว่า
ครับ แต่หัวใจเล็กกว่าครับ
<laughs> อ๋อ
หัวใจเล็กกว่าเสือคิมครับ มวยคู่นี้ครับผมชอบไปที่มงคลชัยครับเป็นความหวังของลูกพี่ผมเดียเกียรติเพชรหวังมากๆว่าจะได้แชมป์แต่แพ้ชนะมันอีกเรื่องนะครับ
ค่ะ นะคะ
มวยคู่นี้ครับโอกาสชนะสูงนะครับคือมงคลชัยควายทองยิมครับเป็นมวยอาวุธหลากหลายกว่าเสือคิมเสือคิมหน้าเสือวันนี้จะช่วยอะไรไม่ได้ผมชอบไปที่ มงคลชัยครับจะชนะเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วครับ
มาดูมวยสเต็ปของพี่ตีค่ะ
มวยสเต็ปอ้อม ช่อง 7 สีครับวันนี้มังกรแพทย์ตัวหนึ่งไปเลยครับ
ค่ะ
นิววังจันทร์
ค่ะ
ตบท้ายด้วยมงคลชัย
นี่แหละนะคะและถ้าเกิดว่าเป็นทีเด็ดของทางศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อกี้ยังค้างคุณผู้ชมไว้อยู่
อ๋อ ผมชอบไปที่ พิชิตชัยครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมส่วนช่อง
นะคะ
7 ตัวเดียวอันเดียวครับวัดไปเลยครับวัดมังกรแพทย์
นี่นะคะมั่นใจมากเลยนะคะ
อ๋อสบายแท้ แล้วก็จะสบาย
<laughs> ตามชื่อเลยนะคะ
ครับ
ของเอมม่าก็นะคะไปที่มวยจรัสแสงละค่ะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับนะคะน้องเขียดของเรานั้นคว้าแชมป์รุ่น122 ปอนด์มาประดับบารมีให้ได้นะคะก็
ครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์ด้วยถ้าได้แชมป์
นะคะ ถ้าได้แชมป์นี่จะเชิญมานั่งตรงนี้เลยนะคะให้สาวๆได้ดุมจีบได้เลยนะคะเต็มที่
ครับ ใช่ครับวันนี้เขียดจะขึ้นหลังเสือได้ไหม
ลองดูนะคะสนุกแน่นอนนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าค่ะกลับมาพบกับรายการมวยจริงสปริงนิวของเราได้ใหม่นะคะแต่วันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมจะสอบถามโทรมาได้นะคะที่
ครับ ครับเบอร์084ครับ8411877ครับมวยหูตี๋สุวรรณครับอยากรู้ลึกรู้จริงนะครับอยากรู้บรรยากาศในเวทีราคาสดๆต่อรองเป็นยังไงโทรมาได้ครับสมัครมาครับเป็นสมาชิกมวยหูตี๋สุวรรณแล้วก็สายด่วนครับสำหรับสายด่วน 1900222233 ครับ
ค่ะแล้วก็ของอาจารย์เพชรปีดานะคะ 1900 222 098 ฝากไว้ด้วยนะคะโทรไปหาอาจารย์ได้ถ้ามีปัญหาในเรื่องของมวยไทยวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ